เขาบอกว่าเขาคุยเธอคนเดียวเลยตอนนี้
เออ
เอาขอบคุณค่ะ
เออ
เอางี้หนูเคยบอกว่าหนูมีคนคุย
เออ
เออ
แต่หนูรู้สึกว่าหนูไม่อยากพูดออกมาว่าเฮ้ยฉันคุยคนนี้แบบนี้
อืมอืมอืม
เออ
กับคนคุยหนูรู้สึกว่าหนูอยากให้หนูรู้จักเขาในพื้นที่ส่วนตัวของหนูจนหนูรู้สึกว่า
เออ
เอ้ยรู้จักพอแล้วว่าไอ้นี่พอแล้วว่า
เออ
อืม
เออ
วันหนึ่งเป็นแฟนเดี๋ยวเขาจะเห็นเอง
เออ
แต่หนึ่งคนคุยก็คือนิก
อืม
เออคนนี้ใช่ไหม
กี้ถูกไหม
อ่ะเดี๋ยวมีแฟนเดี๋ยวบอก
อ่า
เราอะ
เราอึกอักเราอึกอักแล้วนะคะเราอึกอัก
เขาอาจจะสับสนไงว่า เออ
บอกให้เขาใจชื้น
แล้วอึกอัก
เราอึกอักอยู่
นิดนึงว่าหนึ่งคนที่เราคุยก็คือเขาไหม
โอ้ย
โอ้ย
พี่อะ
อืม
ร้อนเลยอะ
เออ
เอางี้
เออ
เออ
พี่นิกกี้เป็นคนที่หนูสนิท
อ่า
เออ
ถ้าถามว่าหนูว่าเขาทักมาหนูตอบไหมเขาตอบ
อ่า
อ่า
แบบนี้ดีกว่า
อืมเขาเคยบอกเราเปล่าคะว่าเขาจะจีบเรา
อ่า
เออ
ไม่บอก
เขาประกาศเราผ่านสื่อแล้วว่า
เออ เออ
เออ
อะค่ะแต่ว่าตัวเขาเองเขาไม่ได้มาบอกหนูนะว่า
<laughs>
เออ
เออ
เฮ้ยน้องพี่จีบน้องนะไม่
เออ
โอ้ยจริงเหรอ
เขาไม่เคยพูดแบบนั้นไม่เคย
ชีวิตจริงไม่เคยพูดอย่างนี้เลย เออ
เออ
แต่หนูว่าปกติ
เออ
<laughs> หมายถึงว่าปกติคนเราอ่ะ
เออ
ก็อาจจะไม่พูดอย่างนั้นพี่
โลกเลย
เออ
เออ
หนูจีบพี่นะมัน
เออ
อาจจะไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแต่การกระทำเขาบอกไหมเขาแบบ
เออ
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 ไปรับไปส่งคอยดูแลอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงนี้
หนูรู้สึกว่าคือหนูเล่นทั้ง6ฉากกับเขาพี่หนูเล่นบ้านสาวโสดหนูเจอเขาในงานบ่อยมากเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำกับหนูเขาก็จะโบ๊ะบ้าเล่นมุก
เออ
อ่า
เฮฮาปล่อยความตลก
เออเออเออ
ในรูปแบบของเขาเขาเป็นคนอารมณ์ดีอยู่
เออ
แสดงเราก็
แล้ว
อ่า
ดูไม่ออกว่าอันไหนเล่นอันไหนจริงเหรอก้อยยังไง
ถามว่ามันจะใส่ไป
เออ
อ่า
มันจะใส่ไป
เราดูออกแหละ
ก็เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เป็นคนน่ารักแต่สำหรับหนูก็อย่าบอกไม่รีบอะ
เออเออเออ
อ่าไม่
เออเออ
ไม่
รีบอ่ะ
อย่างวัน
รีบ
เปิด
พิเศษอะไรต่างๆ
เออ
เออ
เขามีแบบของขวัญหรือมีอะไรอย่างนี้ให้เราไหมคะ
อุ้ยมันผ่านไปแล้วค่ะพี่มันนานมากแล้วหนูอะ
อืมเรามีไหมมีไหมเขาให้อะไรไหม
ไม่ลงรูป
อืม
<laughs> story อะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
เออ
อ๋อ
วันพิเศษนี่เช่นวันอะไรอะแถวเนี้ยไม่มี
อย่างเออ
วันแบบวันเกิด
ไม่พอ
ไม่เผื่อมันมี
หรืออะไรอย่างนี้
วันเกิดอะไรเงี้ย
ไงที่ผ่านๆมาอะไรอย่างเงี้ย
วันเกิดวาเลนไทน์อะไรอย่างนี้ไง
อ๋อ
อืม
อ่า ไม่มี
ไม่ว่าไม่อาจจะมีแบบ เอางี้พี่เขาชอบชวนกินข้าว
อ่า
อืม
ซึ่งมันก็เป็นแบบร้านที่เขาบอกเพิงๆส้มตำใดๆหนูเป็นคนชอบกินส้มตำอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยอะ
อ่า
ชวนออกเดทแล้วส้มตำอย่าง
ค่ะ
ครับ
นี้เหรอเธอ
อาจจะเป็นทางเขาค่ะพี
เนียนๆอะไรอย่าง
่
เออ
เงี้ยเหรอ
อาจจะเป็นทางเขา
แล้วเราโอเคนะ
อ่า
หนูก็ไปเพื่อนหนูก็เคยไปนัตตี้ดรีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อร่อยค่ะแซ่บ
เออ เออ เออเออ
อืมเขา
ค่ะประมาณนั้น
แซ่บ
เปิดเราเปิดพื้นที่ในใจให้เขาบ้างไหมอ่ะ
แซ่บ หนูเคยบอกแล้วว่าพอหนูโสดอ่ะไม่ได้ปิด
อ่า
อ่า
แต่ว่าถามว่าพอจะคุยกันกว่าจะรู้เรื่องมันก็ต้องใช้เวลาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
แต่เขาข้างเธอจนถึงแบบว่าขั้นแบบ
ประมาณนั้น เขาข้างเลยเหรอคะ
เขาข้าง
อาจจะไม่
ใช่
เขาแคปรูปเธอชุดว่าย
นะ
เออ
น้ำ save ไปในเครื่องด้วย
เขาบอกเหรอ
เออ
เขาบอก
คะ อันนี้ให้หนูพูดตรงๆ
ว่า
เออ
save ทุกคน
ไม่ เอางี้ ผู้ชายโดยทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ใช่แค่เขาสมมติว่าเขาเจอรูปสวยๆงามก็อาจจะ
เออ
save ไว้เราเจอรูปสวยงามบางทีเราก็ save
อืม
อ่า
เออ
ค่ะพี่
แต่เขาดูคลั่งรักนะเขาดูคลั่ง
เราโอเคอันเดี๋ยวก็
เออ
รักเรา
เราโอเคไหมถ้าเกิดเขาเอาความตลกเข้าจีบเราอย่างเงี้ย
เออ
อืม
เอาก็มากับโบ๊ะบ้าไป
เออเอาอย่างนี้มีนิกกี้ในใจบ้างไหมอ่า
เออ
พี่เฮ้ย
จับมือจับมือแล้วจับมือ
เราอะเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
สะกิดอีกแล้ว
แล้ว
หน้าแดง
อ่ะสะกิดอีกแล้วอ่ะ
เอาอีกแล้ว
เออ
เออ
เขาเป็นคนที่หนูสนิท
อ่า
เออ
แล้วก็คุยเขาเรียกว่าอะไรพอความสนิทเราไม่ได้รู้สึกว่า ไม่สบายใจก็เป็นคนที่คุยด้วยแล้วก็สบายใจค่ะแต่
อืม อ่ะถ้าวันหนึ่งเขามาบอกเฮ้ยก้อยเราเป็นแฟนกันนะโอเคป่ะ
เราขอเป็นแฟนเขามาขอเป็นแฟน
ใจเย็น
นี่จำล
นะใจเย็น
ๆไม่ถึง
องสถานการณ์ให้ไง
เอออันนี้จำลองสถานการณ์สมมติแบบเฮ้ย
จ้าเหรอ
เฮ้ยเป็นแฟนกันนะอย่างเงี้ย
ก้อยเราเป็นแฟนกันนะ
หนูไม่รีบหนูไม่รีบไม่รีบ
เออ เอาดากาต้องการตอบอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่เอางี้ หนูอันนี้หนูพูดตรงๆว่าหนูว่าพี่เขาก็พูดเองว่าพี่เขาไม่รีบ
อ่
เออ
แล้วหนูก็ไม่รีบแล้วก็เอาจริงไม่มีใครรีบพี่อย่ารีบสิคะ
า อา
เออ่
ไม่มีใครรีบหนูรู้สึกว่า
เออ
จะรู้จักกับใครสักคนมันก็ต้องใช้เวลา
อ่า
เอาอย่างนี้ดีกว่าเรียกว่าเป็นคนที่สบายใจเวลาคุย
นั่นแหละ ค่ะ
อ่า
อืมอืม
เขาถูกใจเราบ้างไหมอ่ะหมายถึงสไตล์เขาอ่ะ
ค่ะ ก็เฮฮาค่ะพี่หมายถึงว่าปกติ
อืม
หมายถึงว่าพื้นฐานเขาเป็นคนเฮฮาอารมณ์ดีอยู่แล้วซึ่งก็หมาย
อืม
อืม
ถึงว่าไม่ใช่แค่หนูหรอกแบบใครที่ได้สนิทกับเขาอยู่ใกล้เขาอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเขาก็เป็นคนเฮฮาตลกเขาก็ให้ความสุขคนอยู่แล้วค่ะ
อืม
แต่เขาเป็นสไตล์ของเราบ้างไหมอ่ะ
อ่า
อืมแล้วชอบคนสไตล์นี้ไหม
ผู้หญิงต้องมีสไตล์มีสเปคอะไรอย่างเงี้ย
คือเคยหนูเคยบอกข้างนอกว่าสเปคหนูมันจะเป็นแบบว่าก็ดูอารมณ์ดีอยู่ด้วยแล้วเฮฮาแบบว่าทำขยันทำมาหากินอะไรประมาณ
เออ
ตรงทุกอย่างเลย
เนี้ยแต่ ไม่แต่พี่
อ๋อพูดลอยๆพูดลอย
หรอคะไม่แต่ว่าสุดท้าย
ก็เลยจับมือทุกคนเลย
เออหนูจับมือไว้ก่อนอะ
เลย
เออเดี๋ยว
ๆเออ
ไม่แต่ว่าสุดท้ายอะพี่ควรจะมาเป็นแฟนเรามันไม่ใช่แค่แบบแกแบบตลก
เออ
แล้วแกก็ทำงานจบ
เออ
เออ
มันไม่ได้แบบนั้นพี่มันยากเยอะกว่านั้น
อ๋อ แสดงว่าเขาต้องพัฒนามากกว่านี้อีกนิดนึงถึงจะถูกใจเรา
เออ
อ่ะหนูไม่ได้พูดพี่พูด
อืม เราขอระยะเวลาอย่างนั้นใช่ไหมก้อยเอาชัดชัดชัดเจน
เอางี้ก็คือไม่รีบค่ะ
อ่าไม่รีบอ่า
ไม่รีบเลยค่ะสำหรับ
เออ จะดู
ที่พี่เขาบอกว่าพี่เขา ชัดเจนนะหนูขอบคุณแล้วเพราะการที่มีคนชอบเราหนูก็
อ่า
happy อยู่แล้วครับผม
อ่า
มันต้องมีบททดสอบอีกหลายบททดสอบมาที่จะต้องให้เขาแบบก้าวผ่านไปให้ได้ชนะใจเธอ
หนูรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นด่านอะไรแบบนั้นค่ะพี่
อ่า
เออ
หนูชิวๆค่ะคุยถ้าสมมติว่าได้คุยจริงก็คุยไปเรื่อยๆรู้จัก
อ่า
อ่า
กันจนวันหนึ่งถ้ามันมั่นใจเดี๋ยวมันก็เห็นเองครับ
อืม
แต่ภาพเขาในสายตาเราเป็นเขาเป็นคนเจ้าชู้ไหม
อืม
เอออ่ะหลายคนรู้สึกห่วงเป็นห่วง
เออ
วันเรื่องนี้
อาจจะแบบว่าทั้งประเทศเลย
อุ้ย
<laughs> ที่แบบมองแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่
เออ
แต่หนูรู้สึกว่าแต่ละคนมันมีมุมที่มันไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
า
เออ
ตราบใดที่หนูรู้สึกว่าหนูเจอคนคนนึงแล้วหนูได้เห็นยังเห็นแง่ดีแง่งามของเขาอะไรเงี้ยหนูก็ไม่ได้อยากตัดสินว่าเฮ้ยคนคนนี้มันไม่ดีว่ะมันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นอะไรเงี้ย
อืม
อืมอืม
เขาบอกว่า
ค่ะ
อย่าง
หลังกล้องเขาเป็นคนแบบเรียบร้อยขี้อ้อนอย่างเงี้ยจริงไหมเธอ
พี่นิกกี้เหรออันนี้หนูแบบอย่างเล่นหกจริงๆเขาดูอินดี้นิดนึงนะสำหรับหนูอะ
อืม
อ่า
หนูเห็นเวลาเขาเล่นบ๊อบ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 โปรเจกต์เสร็จปุ๊บเขาก็ดูนิ่งๆอะ
อืมอืมอืม
ประมาณนั้น
หมดพลังหมดพลัง
อาจจะ <laughs> อะไรเงี้ยนะคะ
เออ
เออ
เท่าที่หนูเจอเขาไม่ได้ดูแบบว่าสุดโต่งเท่าที่หนูเห็นใน
อืม
เออ
ไม่โป๊ะปะโป๊ะปะเหรอเธอ
สื่อ โบ๊ะบะมีแต่ว่าความแบบทางด้านแบบเจ้าชู้อะไรเงี้ยตัวหนูอาจจะยังไม่ได้เห็นมุมนั้นจากเขา
เออ
เออ
อะไรเงี้ย
อ่า
อะ
ใช่ค่ะ
อ่า
อย่างพอเขาดูเป็นคนเจ้าชู้อย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเขาเป็นแบบนั้นไหม
อ่า อ่า
สิ่งที่เราเห็นเขาอะ
อ่า
คือหนูว่าเขาเป็นคน
ใช่แต่หลีตามองกันเหรอเธอ
ลีตาคิด
เธอมองใคร
คือจะคิดเราต้องคิดนิดนึง
คิดนานเลยอ่ะ
ลามองเท็ดเบเกอร์อยู่ค่ะ
คิดนึง
อ๋อ
ร้านนั้น
อ่ะสติมาสติมา
อ๋อ
อะไรนะคะพูดว่าอะไรนะคะ
อ่
เขาหลาย
อ่
หลายค
า
า
นดู
ภายนอกเขาดูเจ้าชู้แต่ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นอย่างนั้นกับเราหรือเปล่า
คิดว่าเป็นเจ้าชู้ อันนี้สำหรับหนูนะหนูรู้สึกว่าไม่ใช่แค่พี่เขานะ
เออ
คนโดยทั่วไปผู้หญิงและผู้ชายเราต่างมีความเจ้าชู้ในตัวพี่
อืมใช่
อืม
แค่ว่าเราเก็บมันได้แสดงออกมาขนาดไหนหนู
อืม
อืม
รู้สึกว่าเขาอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ ไม่แน่ใจว่าเก็บไม่ได้หรืออาจจะเป็นแนวทางของเขา หนูรู้สึกเป็นแนวทางของเขาเพราะฉะนั้นหนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้อยากตัดสินว่ามันแปลว่าเขาไม่
เออ
อืม
ดี
เออ
แล้วอืม
แต่ว่าแต่เท่าที่หนูเห็นเขา perceive ตัวเองอะไรเงี้ย
เออ เออ
เขาก็ดูแบบนั้นอะไรเงี้ยเว
เออเราหนักใจกับข้อนี้ไหม
ตอบอันเดิม
ไอ้ตอบไปเลย
ถ้าหนูจะรู้จักใครสักคนน่ะหนูต้องรู้จักเขาจริง
เออ
เออ
ๆประมาณนั้น
อืมแล้วอย่างนี้กี้ต้องใช้เวลาอีกนานไหมใช้คำนี้ดีกว่า
ก็ใช้เวลาค่ะใช้เวลา
อ่า อ่า
นานแค่ไหนเราจะรู้ได้ไงพี่ <laughs> เราก็ไม่รู้แต่ว่าใช้เวลาค่ะ
เออ
อ่า
เอออะอย่างแก๊งเพื่อนๆให้ผ่านไหมคะ
เออเออแกเพื่อนๆมีเป็นห่วงนะ
นัตตี้กับดรีมให้ผ่านไหม
แก๊งเพื่อนๆก็ไม่เคยห้ามอะไรหนูเลยค่ะในชีวิต
อ่ะเดี๋ยว
ตายเลย
ไม่ว่าจะใครก็ตามแต่
เออ
เออ
ว่าคือไม่ว่าหนูรับสารอะไรมาที่มีคนเตือนหนูเป็นห่วงหนูหนูขอบคุณแล้วหนูก็เข้าใจเก็บไว้แต่สุดท้ายเราจะรู้จักใครสักคนมันไม่ใช่ว่า
อืม
เราตัดสินคนอื่นตามที่คนอื่นบอกเราก็จะรู้จักเขาจริงๆอะพี่
อืมแล้วเราจะตัดสินเขาด้วยตัวเอง
ค่ะ ใช่จริงๆไม่ว่าทุกคนที่เพื่อนที่เข้ามาในชีวิตหนูหนูก็ตัดสินด้วยตัวเองเพื่อนหนูแต่ละคนก็ไม่ได้ดี
เออ เออ เออ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
เออ
แหละ
ประมาณนั้น
เออ
ค่ะ
มันมีคำหนึ่งนิกกี้บอกว่าเออตอนนี้เขายืนยันแล้วเขาจีบเราแต่คือถ้าคนอื่นจะมาจีบเราเขาก็โอเคนะอะไรอย่างเงี้ยก็ดูแฟร์มากอ่ะโอ
ค่ะ
อุ้ย
อ๋อ
แต่
้
เจ็บนะเราเจ็บ
เขาบอก
นี่
โอ้
ช่องคนอื่นจะจีบเราก็โอเคอ้าวก็
โอ้
ยังไงกันแน่เนาะ
โอ้
แล้วมันไม่ดีเหรอคะ
เออมันดีไงคือเขา
อ่า
เขาแบบอยากเออเขาดูแมน
ดูแฟร์ไงดูแบบเฮ้ยตอนเนี้ย คือเขาดูแมนไง
แต่หนูรู้สึกว่าในความสัมพันธ์ที่แฟร์มันเป็นเรื่องที่ดีแล้วตราบใดที่เราอาจจะยัง
นะ เออ
ไม่ได้แบบ commit ทั้งหมดอะไรเงี้ย
เออ
เหมือนกันพี่หนูรู้สึกว่าแบบหนูรู้สึกว่าเขาก็ตอบให้เกียรติหนู
เออใช
มากๆนะ
่
แล้วก็ขอบคุณในความแฟร์นั้นค่ะ
แสดงว่าเราดูทุกคำสัมภาษณ์ของเขาเลยใช่ไหม
เออ
อ่ะก็ไม่ใช่แค่หนูดูแม่เมื่อส่งประ
เด้อ
อ่า
จำเลย ยายแม่เพื่อนอะไรเงี้ยก็
ฟังเนาะ
อืม
ส่งมาค่ะก็ได้เห็นค่ะค่ะ
เออครอบครัวเป็นไงบ้างพอแบบได้เห็นว่าแบบเขาดูจริงจังกับเราขนาดนี้
คือแม่น่าจะมึนหัวไปตั้งแต่แบบแรกๆแล้ว ที่ไม่ใช่แค่พี่เขาอะแบบว่าหมายถึงว่าแบบ
ฟังไม่รู้เรื่อง
หนูมีก่อนหน้านี้แบบว่าพี่พ่อพี่โอ๊ตอะไรเงี้ยคุณแม่เขาก็จะงงๆไปตอนนั้นแต่
เออ
อ่
เออ
ตอนนี้เขาก็
า
มันชินแล้ว
เออ
ใช่ค่ะประมาณนั้นค่ะ
อ่ะโอเคนะ
โอเ
จ้า
อ่าโอ
ค
เย่
เคนะเออ
จับมือ
กลับมา
รักกัน
เนอะเป็นแฟนยังเป็นแฟนยัง
ขอบคุณค่ะ